เรา manifest ใช่ไหม เหมือนเรามีความปรารถนาแล้วว่าเราอ่ะอยากได้สิ่งสิ่งนี้ แต่หลายคนอ่ะ ไม่ปรับความถี่หรือคลื่นพลังงานของตัวเอง ให้เทียบเท่ากับสิ่งที่ตัวเองอยากได้ อย่างเช่น สมมติว่าเราอยากได้แบบคู่ครองคนรักที่ดีมากเลยอ่ะ คือคนส่วนมากจะทำยังไงรู้ไหมคะ ไล่ล่า คนส่วนมากจะชอบเอาตัวเองไปเหมือนกับเปลี่ยนตัวเองหรือเอาตัวเองไปหาคนที่เราชอบ เพื่อที่จะทำไงก็ได้ให้เขาสนใจเราถูกไหม แต่นั่นมันคือการที่คุณแสดงออกถึงความขาดนะคะ คือคุณกำลังไล่ล่าอยู่ คือคุณกำลังวิ่งตามเขาอยู่ ซึ่งเวลาที่คุณอยู่ในคลื่นพลังงานแบบไหน vibration แบบไหนอะจักรวาลก็จะได้ยินแค่สิ่งนั้น นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำไมเวลาที่แบบเราอยากได้คู่ครองที่ดีหรือเราชอบใครสักคนอะเราถึงไม่สมหวัง คือคนส่วนมากอะจะวิ่งไล่ตามหรือไล่ล่าในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ แต่เขาไม่ได้เปลี่ยนตัวเองหรือเปลี่ยน being การเป็น อย่างถ้าการที่เราจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา เราต้องยกระดับ vibration ของตัวเอง คือเราต้องปรับคลื่นความถี่ให้เราเป็นคนแบบนั้นก่อน อย่างเช่นถ้าเราอยากได้คนที่แบบออกกำลังกายดูแลสุขภาพ เราก็ต้องเป็นคนที่ออกกำลังกาย ทีเนี้ยอะไรที่มันเหมือนกันอ่ะ มันจะเหมือนแม่เหล็กอะทุกคนที่แบบถูกดึงดูดเข้าหากัน